สวัสดีค่ะ เซอร์ไพรส์เปิดตัวละครลับพรหมลิขิต นางเอกดังเตรียมปะทะเบลล่า เรียกว่าเป็นละครที่หลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอกันไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับละครพรหมลิขิต ภาคต่อจากละครเรื่องดังบุพเพสันนิวาสที่พร้อมออนแอร์ออกอากาศให้แฟนๆได้ชมวันที่ สิบแปด ตุลาคม หกหก ที่จะถึงนี้แล้ว แถมครั้งนี้ทางช่องยังขนทัพนักแสดงแนวหน้าของทางช่องสามมารวมไว้ในเรื่องนี้มากมาย และตัวละครที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ก็คงจะเป็นแม่กลิ่น รับบทโดยนางเอกระดับแถวหน้าของช่อง อย่างน้ำตาลพิจักขณา หลานสาวยายกุย อารมณ์ร้อน ไม่ชอบหน้าพุดตานแบบสุดๆ งานนี้ทางด้านแฟนคลับของสาวตาลเอง ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเธอได้มาร่วมแสดงด้วย เก็บเงียบไม่บอกใครเลย มีนางเอกระดับแถวหน้าในเรื่องถึงสอง งานนี้บอกเลยค่ะว่าต้องสนุกแน่ๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ